บนดอยผาหมองในคืนเดือนดับ พ่อหลวงเตือนครูวินสั้นๆว่า คืนนี้ถ้าได้ยินเสียงเครื่องเงินกระทบกัน อย่าเปิดดู อย่าทัก มันไม่ใช่คน ตีสอง ความเงียบถูกทำลายด้วยเสียง กริ๊ง แกรก ดังมาจากหน้าบันไดบ้านพักครู เป็นเสียงโลหะหนักๆกระทบกันเป็นจังหวะเชื่องช้า วินใจกล้าแอบมองผ่านร่องแตกของฝาไม้ไผ่ เขาเห็นหญิงร่างสูงในชุดชนเผ่าเก่าขาดวิ่น ยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางหมอก ที่คอสวมห่วงเงินซ้อนกันเป็นชั้นๆ แต่เนื้อหนังรอบคอเน่าเปื่อยจนเห็นกระดูกขาวโพลน เสียงที่เขาได้ยินไม่ใช่เสียงเครื่องเงินกระทบกันเอง แต่มันคือเสียงห่วงเงินกระแทกกับกระดูกไหปลาร้าทุกครั้งที่เธอหายใจ จังหวะนั้นร่างสูงหันขวับมาทางร่องไม้ไผ่ เบ้าตากลวงโบที่มีเหรียญเงินรูยัดอยู่แทนลูกตา จ้องเขม็งมาที่วิน ก่อนจะแสยะยิ้มจนปากฉีก เห็น แล้ว สินะ วินผงะหงายหลัง ประตูห้องที่ลืมลงกลอนค่อยๆ แอด เปิดออก กลิ่นสาบสางโชยเข้าจมูก พร้อมเสียงกระซิบเย็นเยือกที่ข้างหู ข้า หนักคอจัง เอาไป ช่วย แบก ที วินสลบเหมือดคาที่ ตื่นมาอีกทีตอนสาย เขารีบเก็บของหนีลงดอยทันที แต่เมื่อถึงตีนเขา เขาล้วงกระเป๋าเสื้อเพื่อหยิบกุญแจรถ มือของเขากลับสัมผัสโดนวัตถุเย็นเฉียบ มันคือเหรียญเงินรูเปื้อนเลือด ที่ไม่รู้ว่าใครเอามาหย่อนใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่